สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับมาพบกับผม Acid Aqua แล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะพากันไปตีถ้ำมังกรกิลนะครับเลเวล8นะครับเป็นมังกรดำนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็จะใช้เป็นเซอินปลุกพลังเทพเจ้านั่นเองในการสู้นะครับกับมังกรดำเนื่องจากว่าเซอินเนี่ยเรียนตามตรงเลยนะครับว่ามี bug นะครับเยอะมากเลยนะครับเหตุผลที่เซอินตีไม่แรงเท่าไหร่นะครับส่วนหนึ่งเกิดจากการ bug นะครับ bug อะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ เซอินนะครับจะไม่ได้รับ buff นะครับทุกอย่างที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตี
ศาสตร์เอง
เช่น gem เพิ่มพลังโจมตี 50% ไม่มีผลกับเซอินนะครับอันนี้มัน คือจะบอกว่าทับกับอะไรหรือเปล่ามันไม่น่าจะทับกับมันไม่มีอะไรให้ทับนะครับยกเว้นของรักซึ่งของรักเนี่ยมันมีเพิ่มพลังโจมตี 30% แต่ทากะก็มีเพิ่มพลังโจมตี 50% เหมือนกันแต่ไม่ทับนะครับ เซอินทับนะครับทำให้ gem เนี่ยใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นตี2ครั้งแทนนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นตี2ครั้งนะครับแต่ว่า ผมอัดคลิป ไปแล้วนะครับวิธีตีนะครับซึ่งที่ผมอัดไปเนี่ยผมใช้ gem เพิ่มพลังโจมตีซึ่งผมมารู้ในภายหลังนะครับว่ามัน bug นั่นเองนะครับโอเคเปลี่ยนเป็นตี2ครั้งแล้วก็ได้แล้วกันนะครับ เซอินนะครับ ไม่ได้รับ buff ที่เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับอันนี้คือข้อเสียอย่างที่1นะครับ อย่างที่2อันนี้เป็น bug ที่ ส่งผลดีกับผู้เล่นนะครับก็คือ เมื่อเซอินได้รับ buff ที่เป็นการเสริมนะครับเมื่อกี้เพิ่มนะครับไม่ได้เพิ่มแต่ถ้าเกิดได้รับการเสริมนะครับจากฮายองนะครับ
ฉันจะ
จะ
โคมแห่งชัยชนะ
ทำให้ buff มันยังค้างอยู่นานกว่าปกตินะครับเช่น buff ฮายองเพิ่มมา4ครั้งใช่ไหมครับแต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยเมื่อหมด4ครั้งแล้วยังตีแรงอยู่นะครับ ตีแรงได้อีกประมาณ4ครั้งมั้งครับไม่แน่ใจคือไม่ได้นับจริงจังนะแต่ว่าประมาณ8อยู่ประมาณ8ครั้งแล้วกันตีประมาณนะครับประมาณ8ครั้งนะครับนี่คือ buff ค้างแล้วก็รู้สึกว่า damage จะตันที่2ล้านนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าผม buff ฮายองไปปุ๊บตี2ล้านใช่ไหมครับแต่พอโดนลดพลังโจมตี บอสมังกรดำเนี่ยมีลดพลังโจมตีใช่ไหมครับลดพลังโจมตีมานะครับ damage จะเป็น2ล้านอยู่ตราบที่ยังมี buff ฮายองเหมือนว่า buff damage เซอินเนี่ยมันตันที่2ล้านแต่จริงๆแล้วมันทะลุเกิน2ล้านไปนะครับ พอโดนลดพลังโจมตีมามันก็ยังเหลือเท่าเดิมแต่พอ buff ฮายองหมดปุ๊บ damage ถึงจะลดลงมาเหลือล้านกว่านะครับอันนี้คือ bug อย่างที่2นะครับก็ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เซอินเนี่ยมีปัญหาในการใช้งานนะครับแต่นะครับก็ยังมีโหมดที่เซอินนะครับสามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีกว่าทากะเช่นโหมดมังกรดำนะครับมังกรดำนะครับมี buff หลบ 100% นะครับก็ถ้าเราใส่ potential เพิ่มแม่นยำนะครับมันจะเพิ่มได้แค่ 60% ใช่ไหมครับ สำหรับ potential
ฉันจะแสดงให้เห็นถึง
ไหนนะ ซึ่งทากะเนี่ยต้องใช้ potential นะครับ โอ้โหก็เปลี่ยนดูไม่ได้ด้วย อ่ะ ต้องเปลี่ยน potential เป็นตีแม่น และต่อให้ใส่ potential อย่างเดียวก็ตีไม่โดนตลอดนะครับ เนื่องจากว่ามังกรมันหลบ 100 นะครับ ต่อให้ใส่ buff potential แม่นมาได้ 60 เราก็ยังต้องไปใส่พารานอสอยู่ดี เพื่อจะให้ตีโดนทุกดอก ถ้าไม่เช่นนั้นเราต้องไปวัดดวงเอานะครับ ว่าจะตีได้เยอะได้น้อยอยู่ที่ดวงว่าจะตีโดนมากโดนน้อยแค่ไหน เพราะมันแค่ 60%เองนะครับ เซอิน มี buff ไม่พลาดเป้าทำให้ได้เปรียบในการเล่นโหมดนี้ และสามารถใช้ตัวละครได้หลากหลายกว่านะครับ ก็ ทีมที่ใช้นะครับ แน่นอนว่าไม่ได้ใส่ไอรีนนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้รับ buff ของไอรีน ก็เลยสามารถใส่ตัวที่เป็น buff ถึกได้เต็มที่นะครับ ก็ ดูของเซอินก่อน เซอินนะครับ2จุดอ่อนนะครับ2ตอบโต้นะครับเซอินคือตัวตอบโต้หลักนะครับของทีมนะครับ เนื่องจากว่าเน้นการโจมตีแบบ Special Attack นะครับ จะทำให้ สร้างความเสียหายได้มหาศาลนะครับ เนื่องจากว่า ไอที่มันเด้งเพิ่มเติม 200%เมื่อส่วนพลังป้องกันเนี่ยมันประมาณ 2 ล้านนะครับ ก็คือเหมือนกับเพิ่มฮิตการโจมตีของ skill ให้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็แล้วก็ฟันธรรมดาตัวนี้ประมาณ 600,000นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ gem ตี 2 ครั้งนะครับ จะทำ damage ได้สูงกว่านี้นะครับ ก็จากตี 600,000 ก็จะกลายเป็นเบิ้ลนะครับ เป็น 600,000 2ครั้งนะครับ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค แหวนนะครับ เป็นแหวน critical damage นะครับ ข้างบนอาจจะใส่เป็น void shield หรืออะไรก็ได้นะครับ gem นะครับ แนะนำเป็นตอนนี้เป็นตี 2 ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical หรือจุดอ่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มี gem PVE ก็แยกเป็น critical 1อัน จุดอ่อน 1 อันนั่นแหละนะ เป็น damage นะครับ damage critical damage จุดอ่อนนะครับ แล้วก็ลด cooldown 12%นะครับ ลูกไฟตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือลด cooldown 10%นะครับ เพิ่มแรงโจมตีกายภาพ 20%แล้วก็ เพิ่มความเสียหายจากธาตุไฟ 3%อันนี้ผมไม่มีลูกไฟเพิ่ม 5 เป้านะครับ บอกไว้ก่อนในคลิปนี้ผมเซอินผมไม่สุด แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ bug หรือเปล่า ผมกลัวว่า ผมต่อให้ผมไปรีนะครับ ก็อาจจะทำได้ damage ได้แค่2ล้านเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug อะไรนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ potential แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็น critical กับ critical จุดอ่อน damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุไฟนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับ damage นะครับ ตัว buff นะครับลาเชลแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นตัว buff damage ที่ดีอยู่นะครับ ได้ดีที่สุดอยู่แล้วแหละ ใส่เป็น 2 เลือดนะครับ 2 speed นะครับ แล้วก็แหวนเป็นแหวนหลบนะครับสำคัญมากนะครับแหวนหลบ แล้วก็ gem เป็นลดความเสียหายจากการบล็อกนะครับ เนื่องจากว่ามีบล็อก 100%ทุกตัวนะ แล้วก็เล่น Getaway นะครับ อีกอันหนึ่งเป็นเพิ่มพลังป้องกันนะครับ จะได้อึดๆนั่นเองนะครับ limit break ก็อันนี้มีลดธาตุไฟด้วยนะครับ ลด damage จากธาตุไฟนะผมเปิดไว้นะครับ ซีกไม่ได้ใส่มา buff นะครับ บอกไว้ก่อน ซีเนี่ย ไม่ได้ buff แล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นตัวตอบโต้ด้วย แต่ การตีของซีกลด cooldown เนี่ยมีประโยชน์อยู่นะครับ ถ้าเกิด พอถึง turn ของซีกเนี่ยซีกออกไปฟันนะครับ ก็จะช่วยให้ลด cooldown ได้นะครับ อันนี้เป็นใส่มาเสริมในการลด cooldown นะครับ นอกจากนี้นะครับ skill Awake ของซีกยังช่วยตั้งสถานะ 4 ครั้ง เนื่องจากว่าเราไม่สามารถรัว skill ได้นะครับทำให้เรามีจังหวะต้องไปกด skill อื่นนะครับ เราก็จะแวะมากด skill Awake ของซีกเพื่อ buff ตั้งสถานะ 4 ครั้งนั่นเองนะครับอ่ะ ก็ 2 เลือดนะครับ2 speed แต่ว่าไม่ทำให้เป็น speed top นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดมาถึงซีออกไปเปิดเลยเนี่ยมันก็เสียการลด cooldown ฟรีๆใช่ไหมครับ อาจจะใส่เป็นสักให้อยู่สักอันดับ 3 ของทีมอะไรอย่างนี้นะอ่ะ แล้วก็ประดับนะครับเป็นหลบแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น gem ลดความเสียหายจากการบล็อกนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็อันนี้ผมใส่รอดชีวิตละ1นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ Limit Break ก็อันนี้ลดธาตุไฟนะครับ ผมเพิ่มไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับซีนะครับ ฮายองก่อนฮายองนี่เป็นตัว
โคมแห่งชัยชนะเอง
buff หลักของโหมดไอ้ถ้ำมังกรกิลอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ ฮายองเนี่ย ทำให้ทีมนะครับบล็อกทั้งทีมเลยติดบล็อกทั้งทีมเลย แล้วก็มี buff สร้าง Void Shield กับ buff boost damage ให้แล้วนอกจากนี้ยัง buff ถึกให้กับทั้งทีมด้วยนะครับอ่ะ ใส่เป็น2 speed เช่นกันนะครับ2เลือดนะครับแหวนหลบเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวเลย gem นะครับเป็นลดความเสียหายจากการบล็อกเช่นกันนะครับเล่นเกจ Awake นะครับแล้วก็ลด cooldown นะครับจริงๆอยากใส่เป็นพวกพลังป้องกัน เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีนะครับ มีแค่นี้ก็เลยใส่ไปเล่นเกจ Awake ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเกจเต็มเร็วขึ้นก็จะช่วยทีมอึดนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับอีวานอีวานใส่มาเพื่ออะไรอีวานหลักๆ คือผมใส่มาเพื่อยกโล่นะครับ
ระหว่างเราเอง
สร้าง Void Shield หนึ่งครั้งจะได้ combo กับฮายองนะครับ เปิดโล่เรื่อยๆ จะยืนได้นานมากนะครับ ถ้าเราเปิดถูกจังหวะเราจะบล็อก skill ได้ตลอดนะครับ
ระหว่างเราเอง
แล้วก็ไปลุ้นว่าการโจมตีปกติของบอสเนี่ยมันจะตบเราคว่ำเลยหรือเปล่านะอ่ะ นอกจากนี้อีวานยังเพิ่มพลังป้องกันอีก 50%ให้กับทั้งทีมนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ลูดี้นะครับ เนื่องจากว่าลูดี้เนี่ยมันมีตอบโต้แบบการันตีนะครับทำให้มันแย่งไซอินตอบโต้นะ ก็เลยต้องกลับมาใช้เป็นอีวานแทน หรือถ้าเกิดใครมีลูดี้6ดาวนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน อาจจะถึกกว่าอีวานด้วย เนื่องจากว่า buff 60%แล้วก็ มีบล็อก 100%นะครับ มันบล็อก100อยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรนะครับ โอเค อีวานนะครับใส่เป็น2 speed 2เลือดเช่นกันนะครับ แหวนเป็นแหวนหลบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ gem ลดความเสียหายจากการบล็อกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ลด cooldown อันนี้อีกเม็ดหนึ่งนะครับสำคัญนะครับ ส่วนไออันกลางนี้ผมไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ผมก็เลยยัดมาก่อนนะ จริงๆควรใส่เป็นเพิ่มพลังป้องกันนะครับ แต่ว่าไม่มีนั่นเองนะครับ โอเค เอ๊ะเมื่อกี้ฮายอง อ๋อโอเคฮายองมีลด cooldown ด้วยนะครับสำคัญมาก ทีมนี้ใส่ลด cooldown 3ตัวเซอิน อีวาน แล้วก็ฮายอง ถ้าเกิดอีวานกับฮายองไม่ได้ใส่ลด cooldown จะยกโล่ไม่ทันนะครับอ่ะ โอเค ซึ่งผมจะบอกเลยว่าในคลิปที่ผมอัดไปเนี่ยที่ผมเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนผม ตีตอนตีสองนั่งลองเซอินทั้งคืนเลยผมหา bug เซอินแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลยอัดไว้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูในคลิปนะครับอีวานผมไม่ได้ใส่ลด cooldown ทำให้ cooldown ช้านะครับ ถ้าเกิดใส่ลด cooldown เข้าไปแบบเมื่อกี้ จะทำให้เล่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นคารัมเนื่องจากเป็นตัว buff ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันมีลดเกราะ 30 แล้วก็เพิ่ม damage อย่างละ 20 อีก 2 อันเลยนะ ไม่มีอันไหนน่าจะดีกว่าแล้วแหละนะครับ โอเคนะครับ แผน อุ้ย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 แผนเป็นตั้งสถานะแถวหลังนะครับ ก็ ตั้งสถานะให้เซอินนั่นแหละนะ จะได้ไม่โดนลดพลังโจมตีนะครับ มีอะไรอีกไหม passive คร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มีลดโต้นิดนึง อันนี้เป็น เพิ่มบล็อกให้กับทั้งทีมจริงๆไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันติดบล็อกอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม critical ก็ไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า critical 100%อยู่แล้ว อันนี้อะไรก็ได้เนาะ อันนี้เป็นลดเกราะนะครับ เพิ่ม critical เข้าไปนะครับ อันนี้เป็น ลดจุดอ่อนอีกฝ่ายนะครับ จะได้ตีเบาลงนะ อะไรประมาณนี้นี่ก็ลด critical อีกฝ่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตีทัไฟแรงขึ้นนะครับ ลดพลังโจมตีปกตินะครับ buff 5เป้านะครับ อันนี้อย่าลืมมาลงมานะ ถ้าเกิดทากาใช้ข้างบนนะครับเซอินใช้ข้างล่างนะ เพิ่มพลังโจมตี PVE นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายอีกฝ่าย เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันนะครับว่า ทำ damage ได้ยังไงบ้างนะครับ อะไรยังไงบ้างนะ ก็ ไปรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ skip หน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาในการตีนานมากนะครับ โอเคปึ๊บ ไปดูกัน อันดับแรกนะครับ เริ่มมาก็ปานกไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับลดพลังโจมตีไปก่อนเลยนะ
ฉันจะเผา ทุกอย่างที่ขวางฉัน
จากนั้นก็ใช้ skill ล่างของเรเชลเหมือนเดิมนะครับ อันนี้หวังผลเล่น Gate Away ทั้งทีมนะ เพราะว่าเซอินเนี่ยมันออก skill ครั้งหนึ่งเกจมันก็ยังไม่เต็มนะ
จงดูซะ
ช่วงแรกจะเป็นช่วงการตั้งตัวก่อนนะครับ
ระบำแห่งเปลวเพลิง
ปึ๊บเล่น Gate Away ขึ้นมา ต่อไปก็ใช้ skill เซอินเพื่อเก็บ Gate Away นะครับ แต่ยังตีไม่โดนหรอกนะครับ ก็ฟาดไปก่อน โอเค แล้วก็เตรียมแปลงร่างฮะ
ต้องกำจัด มีช่องโหว่ มีช่องโหว่ ถึงเวลาแล้ว
บางที่อาจจะสงสัยนะครับ ว่าถ้าเกิดใช้ซีเป็นตัวตอบโต้หลักไปเลยเนี่ยจะดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ระหว่างซีเป็นตัวตอบโต้หลักไปเลยกับ เล่นแบบเน้นตอบโต้ Special Attack เนี่ยอันไหนจะดีกว่านะครับ นี่ก็เปิด โอเค เดี๋ยวผมล้าง buff หรืออะไร ไม่ล้างฮะ ฟาดให้ดูฮะ
กว่านี้หน่อย
อันนี้1,400,000นะครับ คือโดนลดพลังโจมตีอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ buff ฮายองนะครับ อันนี้ยังไม่สุดนะ เดี๋ยวดูตอนสุดนะครับ คือที่ผมไม่ลด cooldown ไม่ใช้ซีกเป็นตัวโต้หลักเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้ skill เซอินรัวๆอยู่แล้วนะครับช่วง late game เราต้องกด skill อื่นคั่นตลอดเวลานะ อันนี้มี buff แล้วนะครับแต่ว่าเซอินเนี่ยยังติดลดพลังโจมตีอยู่นะเดี๋ยวดูนะเท่าไหร่นะครับ2 ล้านนะครับฮิตละ2 ล้าน อันนี้คือติดลดพลังโจมตีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวฮิวขึ้นมาก่อนนะครับฮายองบาดเจ็บนะ ยังไม่ฮิวครับฟาดนะครับ ยัง1.4 ล้านอยู่นะ เพราะว่าเราจะได้กลับไปฟาดใหม่อีกรอบนะครับถ้าเกิดเราแบบนี้นะ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
โอเคตอนนี้ล้าง buff ไปแล้วเดี๋ยวเราลองฟาดใหม่นะครับจะได้ damage เท่าไหร่ อันนี้เป็น damage นะครับ2 ล้านนะครับไม่มี buff ฮายองนะครับสังเกตดูดีๆตอนนี้ผมไม่มี buff ฮายองนะครับ
มีช่องโหว่
เดี๋ยวลอง buff ดูนะครับแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ น่าจะไม่ทันเดี๋ยวโดนลดพลังโจมตีก่อนอยู่ดี นะครับ ไม่เป็นไรฟันเลย
ชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอน่ะ
โดนลดพลังโจมตีแล้วนะฮะ อันนี้ผมเปิด skill awake ของซีนะครับเพื่อตั้งสถานะนะครับจะได้ เล่นสบายขึ้นนะครับไม่โดนลดพลังโจมตีนะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
โอเคอันนี้ก็2 ล้านนะครับไม่โดนลดพลังโจมตี <laughs> ไม่โดนลดพลังโจมตีนะ ผมยังไม่ได้ฟาดตอนมี buff ฮายองแบบไม่ได้ลดพลังโจมตีใช่ไหม เดี๋ยวน่าจะได้ฟาดช็อตนี้แหละ
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
อันนี้มี buff ฮายองนะครับเต็มสูบแล้วแล้วก็ไม่ได้ลดพลังโจมตีด้วยนะครับเราจะฟาดเท่าไหร่นะครับมาดูกัน มันควรจะเยอะกว่า2 ล้านถูกไหมครับท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนลดพลังโจมตีผมยังฟาด2 ล้านเลยเนี่ย special attack ก็เท่าเดิม <laughs> ปั๊บ2
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
ล้านเท่าเดิมฮะ ผมว่ามัน bug หลายอย่างเลยเนี่ย นะ อันนี้นะครับเปิด buff ฮายองอยู่นะครับแล้วโดนลดพลังโจมตีนะ แล้วก็ buff ฮายองหมดแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเขาดูนะ อันนี้ buff ฮายองหมดแล้วนะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
ดูนะฟันเท่าไหร่ 2 ล้านเหมือนเดิมฮะ นะ ยังไงเนาะ อ๋ออันนี้ไม่ได้โดนลดพลังโจมตี อันนี้โดนลดฟื้นฟูเฉยๆนะครับแต่ว่า buff ฮายองหมดก็ยังฟัน2ล้านอยู่นะครับอย่างที่บอกไปว่าเหมือน buff ฮายองมันจะยังค้างอยู่นะครับ มันจะค้างต่อไปประมาณฟันได้ประมาณ8ครั้งเลยมั้งนะครับก็ไม่เคยนั่งไม่อยากจะนั่งนับอะนะ แต่ว่าก็ประมาณนั้นนะครับ เราก็ฟาดไปเรื่อยๆก็ได้นะครับรอ damage ตกเมื่อไหร่ค่อย buff ฮายองขึ้นมาใหม่นะครับ
จงมอบพลัง
ซึ่งต่อให้ buff ฮายองยังอยู่แล้วก็โดนลดพลังโจมตีเนี่ยหรือลดพลังโจมตีหายไป buff ฮายองยังอยู่ผมก็ตีสูงสุดได้แค่2ล้านนะครับไม่สามารถไปไกลได้กว่านี้แล้วนะครับ แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ heal พอถึง turn ที่3เนี่ยบอสจะเริ่มแรงมากนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จะพอรับได้นะครับ นะครับก็เน้น จะสังเกตว่าพอติด special ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแถบเลือดบอสนะครับมันจะกระดิกเลยนะครับ1ขีดนะครับ ถ้าใช้ skill เนี่ยมันจะกระดิกประมาณ 2-3 ขีดนะ แต่นี่ถ้าฟันครั้งหนึ่งปุ๊บปุ๊บขีดหนึ่งเลยนะตอนมันเด้งนะครับสังเกต
ปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
แล้วก็ช่วงจังหวะที่รอ skill ของเซอินนะครับก็เปลี่ยนมา heal เพื่อเสก Void Shield หรือว่ายกโล่อีวานนะครับหรือว่า buff ฮายองเพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าเกิดมันไม่ bug เนี่ยเราก็ต้องมา buff ฮายองตลอดนะครับเพื่อจะให้ boost damage ได้ตลอดเวลาแต่ว่า เซอินเนี่ยมันหมดเร็วนะครับต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าใช้เป็นตัวตอบโต้ด้วยเนาะ ตอนนี้เข้า turn ที่3แล้วนะครับบอสค่อนข้างแรงนะครับต้องพยายามยกโล่แล้วก็ heal ของฮายองเรื่อยๆนะครับเพื่อเสก Void Shield ตลอดนะครับ ถ้าเราเลี้ยง2อย่างนี้ได้ตลอดนะครับเราจะบล็อก skill ของบอสทั้ง2 skill ได้เลยแต่ว่าจะไปเสี่ยงกับการโดนโจมตีธรรมดาของบอสนะครับถ้าเกิดบอสตีธรรมดาโดนตัวสำคัญแล้วตายไปเลยอย่างเงี้ยก็ นั่นแหละนะครับก็เริ่มแตกนะครับ ซึ่งตัวที่บอสจะตีธรรมดาเนี่ยมี2ตัวนะครับคือซีกับอีวานนะครับ ก็ถ้าประมาณ turn ที่5น่าจะยืนไม่ได้นะ อาจจะโดนตบทีเดียวตายได้นะครับ
แห่งแสง เพื่อทุกคน
ผมก็เลยเอาซีไปใส่เลือดเหลือ1อะไรอย่างงี้นะเผื่อเพิ่มโอกาสรอดนะครับ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
อันนี้ก็ยังนวดต่อไปเรื่อยๆได้อยู่นะ
มีช่องโหว่
ผมว่าผมขอ time skip เลยดีกว่ามั้ย skip ไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ ผมขอตอนนี้มัน7นาทีใช่ไหมเดี๋ยวผมขอกระโดดไปสัก2นาทีแล้วกัน ปุ๊บนะครับ ตอนนี้ turn ที่5แล้วนะครับก็ ต้อง heal รัวๆนะครับยกโล่รัวๆแล้วนะครับตอนนี้มีจังหวะต้องยกโล่เลยนะครับสังเกตว่า skill เหลือ20วิเนี่ยเราต้องรีบยกโล่แล้วนะครับต้องสร้างวอยรอแล้วนะครับ
ฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวก
ปึ๊บ เดี๋ยวบอสเรา skill โอเค วอยของอีวานก็จะหายไปนะครับก็เราใช้วอยของฮายองต่อนะครับ ตัวเซอินก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ damage เท่าเดิมไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ตรงนั้นแหละ
เพื่อทุกคน
โอเค นะครับแล้วก็มีจังหวะฟาดก็ฟาดต่อนะครับ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
ก็ช่วงที่ยังเปิดวอยไม่ได้ก็อาจจะ buff ฮายองไปก่อนนะครับหรือถ้าทันก็ยกโล่นั่นไงทันนะครับ ประมาณ20กว่าวิเนี่ยควรยกแล้วนะครับไม่งั้นจะอาจจะติดอย่างเงี้ยติดตี speed อย่างเงี้ยนะครับเรายกไม่ทัน แล้วก็ <laughs> ถ้าเกิดมันซวยนะครับเจอจังหวะบอสตีติด speed แล้วแบบจังหวะเรายกวอยพอดีอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันตีโดนนะ แล้ววอยหายอ่ะพอโดน skill ก็ระเบิดนะครับ แต่ถ้าเกิดมันตีมาธรรมดาติด miss เนี่ยเรารอดนะจ๊ะ โอเคยังยื้อได้อยู่ฮะ เนี่ยโดนโอ้โหเกือบตายนะครับ
ฉันจะเผา
เปลี่ยนมาฮิวไม่ทันนะเมื่อกี้วางแผนไว้ว่าจะปานกนะครับ อ๋อแล้วก็ buff ข้างบนนะครับของบอสนะครับมีอยู่3อย่างก็คือลดพลังโจมตีลดพลังป้องกันแล้วก็บอสโดนแรงขึ้นนะครับอย่าลืมต้อง buff เรื่อยๆไอ้ buff โดนแรงขึ้นที่กระพริบอยู่ตอนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ามันจะได้จากการ buff ของฮายองนะครับ ส่วนอีก2อันนะครับเป็น buff จากราเชลนะครับต้องขยัน buff เรื่อยๆพอมันกระพริบพอมีจังหวะเรามีจังหวะอยู่แล้วใช่ไหมฮะเวลารอ skill เซอินก็ให้ปานกนะครับ ตอนนี้เข้า turn ที่6ของบอสแล้วนะครับบอสจะแรงขึ้นมากเลย ตอนนี้น่าจะตบทีเดียวซิกตายนะ ยกโอ้โหนี่เกือบยกไม่ทันนะ เพราะว่ากด skill บางทีแม่งลืมดูไงแล้วบางทีมันอยู่ช่วง30วินี่อันตรายมากเลยเพราะว่าบางทีเรามันยังเหลือเวลาเยอะไงพอเราไปฟันก่อนแล้วบางทีติด speed นะครับรัวๆมันก็แบบ buff ไม่ทันนะครับ
พลังให้แก่พวกเรา
40วินี่ยังพอรับได้ หรือเปล่าหรือ30แล้วโคตรเร็วเลย
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้อง
โอเคตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วนะครับสามารถตีบอสได้ 50% แล้วนะ ด้วยดาบเดียวนะครับตอนนี้ เลเวล8นะครับบอกไว้ก่อนตอนนี้นะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
พยายามกด skill ให้ได้ต่อเนื่องตลอดนะครับอย่าให้มันตีติด speed มากเกินไปนะครับคือหลังจากใช้ skill หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสตีติด speed ของตัวละครตัวหนึ่งแล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่กด skill เลยอ่ะมันจะไหลไปตัวที่2นะครับเราต้องกด skill ตลอดนะครับอย่าให้มันไหลไปตัวที่2ได้ไม่งั้นเธอมันจะวิ่งเร็วมากอย่างในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่ผมพลาดหลายอย่างคือผมยังลังเลเรื่องการกด skill อยู่จะทำให้ turn ไหลเร็วขึ้นนะครับ พอ turn ไหลเร็วขึ้นเนี่ยบอสมันก็จะเก่งเร็วมากนะครับ โอเคตอนนี้อีวานตายนะครับระเบิดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ น่าจะโดนตีนะผมดูไม่ทันเมื่อกี้ผมก็ลืมไป ก็ยังลากได้ต่อนิดหน่อยนะครับเพราะว่ายังพอลุ้นกับ skill ของฮายองอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องรีบเสกวอยนะเพราะว่า ถ้าเกิดเรารีบเสกเนี่ยเรามีโอกาสรี cooldown ทันตอนนี้ยัง cooldown บอสอีก30วิใช่ไหมครับเราเหลือ50วิเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ซีไปฟันแล้วทำให้เรา ลด cooldown ทำให้กลับมาสร้างวอยได้ทันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ทันก็แตกนะจ๊ะ
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
โอเคบอสออกมา ต่อไปน่าจะเป็นซีกออกไปฟันนะครับถ้าผมคาดไม่ผิดนะ ไม่ทันนะสร้างโลไม่ทันแต่ว่าไม่แน่อาจจะรอดก็ได้นะครับรอดูก่อน ตอนนี้ก็ฟาดไปประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะบอส ตายไหมเนี่ยช็อตนี้ แต่ยังมี Void Shield อยู่นะซีกับ เมื่อกี้ซีกับราเชลมี Void Shield อยู่ฮายองไม่มีแต่ว่าฮายองหลบได้เว้ย ก็เลยรอดนะครับเมื่อกี้ ส่วนเซอินนี้มี cap เลือดนะครับก็ในช่วงยัง turn ยังไม่ไกลมากเนี่ยบอสมันจะยังติด cap เลือดอยู่นะครับ แต่พอหลังๆเนี่ยมันจะฟาดทะลุ cap เลือดทุกอย่างเลย <laughs> โอเคยังล่าต่อนะอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณ เกือบ 70% แล้วนะ อุ๊ยนี่ไงฟาดทีเดียวตายเลยนะครับซีเหลืออีก3ตัวฮะ มาล่ากันต่อนะครับว่าจะล่าได้ขนาดไหนนะ turn ที่8นะครับตอนนี้15นาที
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอน่ะ
ทากาเนี่ยจะลำบากกว่านะครับเนื่องจากว่า มันไม่มี cap เลือดนะครับทำให้โดนโฉบจังหวะที่พลาดเนี่ยจะคว่ำไปเลยนะ โอเคสร้างวอยต่อฮะ
ประโลมแห่งแสง
ตอนนี้มีตัวสร้าง Void Shield แค่ตัวเดียวนะครับค่อนข้างวัดใจมากว่าจะดวงดีแค่ไหนนะครับ โอมิสนะครับฮายองเหลือ วอยอยู่นะครับแต่ละเชลหมดแล้วนะครับเซอินหมดแล้วนะ skill นี้ ราเชลน่าจะแตกนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ 70% ได้แล้วเนาะ เลือดนะครับ400กว่าล้านนะ เรียบร้อยครับราเชลแต่ยังมีชีวิตที่2อยู่ยังออกมาล่าได้ต่อนะครับ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
damage ลดลงนะเพราะว่า buff เกตเวกราเชลไม่เต็มนะครับโอเคเร่งขึ้นมาคืน สร้างอันนี้น่าจะสร้างทันได้อีกครั้งหนึ่ง คือถ้าเกิดเราหลบได้นะครับ Void Shield จะไม่เสียนะ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
ปึ๊บอุ้ยเซอินโดนว่ะบอยแตก ตัวล่อไม่มีแล้วไงซีกับอีวานะครับเป็นตัวล่อ แต่ว่า skill ยังติด cap เลือดอยู่นะครับก็รอดไปนะครับ แต่ช็อตนี้ไม่มีบอยแล้วอุ๊ยลาเชลบินเรียบร้อยนะครับ
ขอฟัง
เหลือฮายองฮายองยังมีบอยอยู่นะเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วยังรับได้อีก skill หนึ่งนะครับ มา2ตัวก็เอา ขออีกขออีก
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
ปึ๊บเด้งฮะรัวๆครับ ถ้าเกิดผมใส่ gem ตี2ครั้งมาตอนที่ตีเมื่อคืนน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า ไม่คิดไงว่ามันจะ buff ไปถึง gem ด้วยนะครับคือผมรู้แล้วว่าเซอินอ่ะมัน buff ไม่ได้เนี่ยไอจากไอรีนไม่ได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะส่งผลไปถึง gem ด้วยนะ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ผมมารู้เมื่อเช้านะครับ อุ้ยวอยแตก งานหยาบตาย อุ้ยเลือดละหนึ่งในครั้งหนึ่ง ก็ตายอยู่ดีแหละ <laughs> เอ้ามิดว่ะ <laughs> เอาเว้ยขออีกนิดนึง โอ้เอามิสอีกอ้าวเทพฮะฮายอง
ชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวก
แต่ฮายองยืน buff มันไม่ได้มี buff อะไรแล้วอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยหลบอีกครั้งหนึ่งป่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอ้ยมิสว่ะ <laughs> เทพ มันก็จะดวงหน่อยๆนะ คือถ้าเกิดหลบรัวๆก็สบายอ่ะ
ให้แก่พวกเรา
จะเสกบอยได้อีกครั้งหนึ่ง มาเสกไว้ก่อน
การปลอบประโลมแห่งแสง
เผื่อโชคดีรีทัน ไม่ทันหรอก
เพื่อทุกคน
มันจะทันได้ไงวะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
ตายแล้วติด cooldown หมดเลย ตอนนี้ตีได้เยอะมากนะครับน่าจะประมาณ 75% ได้นะ 73% ประมาณนั้นเนาะ
อันตราย
แถบเลือดนะครับ น่าจะเหลือเกือบ1 ใน 4แล้ว
เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
น่าจะพอดีอ่ะน่าจะประมาณ 75% นะครับ ดาบเดียวนะ damage ครั้งนี้โอ้ย แตกครับ11 turn นะครับ19 นาทีนะครับยืนตีกับมังกรดำ19 นาทีเลยนะก็ โอเคนะครับทำ damage ได้มากกว่าทากะค่อนข้างจะแน่นอนนะครับสำหรับโหมดนี้นะแต่ว่าในโหมดอื่นๆนะครับอย่าง ไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะบอกตามตรงนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของมี bug ไม่ได้รับ damage จาก ไม่ได้รับพลังโจมตีเพิ่มจากไอรีนด้วยนั่นแหละนะ มันก็เลยทำให้แบบ แสดงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ สำหรับแนวทางการใช้เซอินก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโหมดอื่นๆนะครับที่ยังพอไปได้อยู่นะครับ ก็จะมี smart mode นะครับ ที่เป็นหอคอยกับทาทารอสในชั้นที่ไม่มีอตาลันตากับเคลมิสนะครับ ก็คือไม่มีกัน 5 เป้านะครับ สามารถเอา เซอินลงไปฟาดได้นะครับ แทนพีดำเลยนะครับ damage หนักกว่าแน่นอนนะครับ ส่วน dungeon guild ผมคิดว่ายังใช้ทากาเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นด่าน 9-15 จะเปลี่ยนมาใช้เซอิน นอกนั้นผมคิดว่ายังไงก็ทากาอยู่ดี ต่อให้เป้าหมายมี 3 เป้านะครับ ผมก็ ยังคิดว่ายังใช้ทากาเหมือนเดิม เพราะว่า ดันกิลบางดันมันยังมี buff ที่ต้านความเสียหายต่างๆนะครับทำให้เซอินเนี่ยตีไม่เข้านะครับ ติดศูนย์นะเซอินไม่มีทะลุ buff เป็นข้อเสียหนักมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตีมังกรดำนะครับ ก็เป็นเหมือนผมรอไว้ให้เซอินมาลงยังไงก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ทำคลิปมังกรดำนะครับบังเอิญบังเอิญเหลือเกินนะ ก็โอเคนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กับ 1 ดาบ 75% ของเซอินนะครับมังกรดำนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า